กี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแสงค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลก เวลากลางวัน สิ่งมีชีวิตทั้งพืช สัตว์ และมนุษย์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการดำรงชีวิต ซิลเดนรู้ไหมคะ แสงเคลื่อนที่ได้อย่างไร ยังไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ teacher มีวิดีโอเกี่ยวกับการทดลองการเคลื่อนที่ของแสงมาให้ซิลเดนได้ดู หลังจากที่ซิลเดนได้ดูวิดีโอนี้แล้ว ซิลเดนจะเข้าใจการเคลื่อนที่ของแสงมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้เราจะได้ทำการทดลองสนุกๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแสงกันด้วยนะครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันครับ พี่มีการทดลองสนุกๆ มาฝากน้องๆด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่การทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของแสง น้องๆลองคลิกที่รูปไฟฉายนี้ แล้วสังเกตลำแสงที่พุ่งออกมาดูนะครับว่ามีลักษณะเหมือนกับภาพในข้อใด ลำแสงจากกระบอกไฟฉายที่น้องๆเห็นอยู่นี้ มีลักษณะเหมือนกับเส้นตรงเลยจริงไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าแสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะสิ อะอะแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับน้องๆ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นก่อนที่จะสรุปอะไรก็ต้องทำการทดลองเพื่อหาข้อสรุปกันซะก่อนครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเข้าสู่การทดลองกันเลยดีกว่า การทดลองนี้มีชื่อว่าแสงเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองกันก่อนนะครับ เริ่มจากเทียนไขขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งเล่ม กระดาษแข็งที่มีขนาดเท่ากันจำนวนสามแผ่น เจาะรูตรงกลางในตำแหน่งเดียวกัน ดินน้ำมัน ไม้ขีดไฟ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาทำการทดลองตามขั้นตอนต่อไปนี้กันแล้ว เริ่มจากขั้นตอนแรก ให้น้องๆคลิกที่กระดาษแข็งทีละแผ่น ในการทดลองนี้เราจะใช้ดินน้ำมันเพื่อยึดกระดาษให้ตั้งได้ครับ ต่อมาให้น้องๆคลิกที่เทียนไขเพื่อนำเทียนไปวางที่ปลายด้านหนึ่งของกระดาษแข็งทั้งสามแผ่น จากนั้นก็คลิกที่ไม้ขีดไฟเพื่อจุดเทียนครับ แต่ถ้าน้องๆทำเองที่บ้าน ขั้นตอนนี้ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นแสงเป็นแบบนี้นะครับน้องๆ เรามาทำการทดลองต่อกันเลยนะครับ ให้น้องๆ คลิกที่แผ่นกระดาษแผ่นกลาง เพื่อเลื่อนกระดาษไปด้านข้างครับ แล้วก็มองผ่านรูที่เจาะไว้ในกระดาษเช่นเดิม สังเกตและบันทึกผลการทดลองครับ ซึ่งเราจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันครับว่า ผลการทดลองที่น้องๆบันทึกได้นั้นเหมือนกับของพี่หรือเปล่า ให้น้องๆคลิกข้อความที่ตรงกับผลการทดลองที่น้องๆสังเกตได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกด้วยนะครับ จากการทดลองนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำกระดาษแข็งทั้งสามแผ่นมาตั้งเรียงอยู่ในแนวเดียวกันแล้ว เราจะสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขได้ แต่ถ้าหากเราขยับกระดาษแผ่นกลางไม่ให้อยู่ในแนวเดิม เราก็จะมองไม่เห็นแสงจากเทียนไขครับ เราสามารถสรุปได้ว่า แสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง น้องๆจะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนกระดาษแผ่นกลางมากั้นทางเดินของแสงเราจะไม่สามารถมองเห็นแสงได้ เพราะแสงจะไม่สามารถเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งเพื่ออ้อมกระดาษแผ่นกลางได้ครับ เรามาทำการทดลองกันต่อนะครับ ให้น้องๆ คลิกที่กระดาษเพื่อย้ายกระดาษแข็งทั้งสามแผ่นไปตั้งไว้ที่จุดต่างๆรอบๆเทียนไขครับ จากนั้นให้มองทะลุผ่านรูที่เจาะไว้ ผ่านกระดาษแข็งทีละแผ่นตามตำแหน่งต่างๆครับ อย่าลืมสังเกตและบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ เราจะเห็นแสงเป็นแบบนี้ครับ ให้น้องๆ คลิกข้อความที่ตรงกับผลการทดลองที่น้องๆสังเกตได้ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกด้วยนะครับจากการทดลองนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเรานำกระดาษแข็งทั้งสามแผ่นไปตั้งอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามรอบๆเทียนไข เราก็ยังสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขได้อยู่ครับ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า แสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงได้ทั่วทุกทิศทาง ทำให้เราสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขผ่านรูของกระดาษแข็งทั้งสามแผ่นตามตำแหน่งต่างๆรอบเทียนไขได้ยังไงล่ะครับน้องๆ
จากการทดลองนะคะ เราจะเห็นได้ว่า แสงสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทาง เป็นแนวตรง ไม่สามารถเลี้ยวเบนได้ สิ่งที่มาคู่กับแสงคืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่มาคู่กับแสงนั่นก็คือเงาค่ะ การเกิดเงา เงาเกิดจากแสงจากดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงมายังผิวโลก เมื่อมีวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสงที่ส่องมายังพื้น ทำให้แสงตกกระทบบนวัตถุและเกิดเป็นเงาของวัตถุนั้นบนพื้นค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ จะสามารถสรุปได้ว่า แสงสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทาง แสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงเป็นแนวตรง และเงาเกิดจากมีวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสง ทำให้แสงตกกระทบบนวัตถุและเกิดเป็นเงาของวัตถุนั้นบนพื้นค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้แล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง แหล่งพลังงานพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตคืออะไร ข้อที่สอง ทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเป็นอย่างไร ข้อที่สาม แนวการเคลื่อนที่ของแสงเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ข้อที่สี่ ถ้ามองเทียนไขตามภาพ ภาพใดจะมองเห็นแสง เพราะอะไร ข้อที่ห้า อธิบายการเกิดเงาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ ว่าแสงเคลื่อนที่ได้อย่างไร ครั้งต่อไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ ทีเชอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ